ผมคิดว่าสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจคะแนนที่ออกมาหรอกครับ เพราะก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วผลมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นเพียงพิธีกรรมที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เท่านั้นเอง เพราะว่าคะแนนของฝ่ายรัฐบาลเขาก็มากกว่าเราตั้ง ห้าสิบหกสิบ เสียงอยู่แล้ว ยังไงมันก็ต้องออกมาอย่างนี้แหละนะครับ เราไม่มาก็ไม่ได้ เราก็ต้องมา มาด้วยสปิริตทั้งที่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคน เนี่ยที่ติดตามฟังการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยก็จง เข้าใจและเห็นด้วยกับ พยานหลักฐานต่างๆที่เราแสดง ให้พี่น้องประชาชนได้เห็น จะเห็นหลายครั้งหลายคราวนะครับที่ มีพยายามขัดขวางกันเพื่อที่จะไม่ให้ผู้อภิปรายของพรรคฝ่ายค้าน ได้อภิปรายข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ เฉพาะตัวผมนะผมมีหลักฐานแน่นหนาชัดเจนว่าทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งพรรคเนี่ยกระทำผิดกฎหมายยังไงบ้าง ก็ขัดขวาง มาโดยตลอดจนกระทั่งผมทนไม่ไหวต้องบอกให้นักโทษมึงหยุดนั่งสักทีก็เลี้ยงคนพวกนี้ไว้เนี่ยนะ ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อผลออกมาเป็นอย่างนี้ถึงแม้ รัฐบาล จะเป็นฝ่ายชนะซึ่งชนะอยู่แล้ว แต่นายกรัฐมนตรีก็ต้องคิด ให้หนักว่าเมื่อครั้งที่แล้ว คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณก็ไม่ได้คะแนนเป็นลำดับที่หนึ่ง ครั้งนี้คุณก็ไม่ได้คะแนนลำดับที่หนึ่ง คุณควรจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ ถ้าอย่างพี่สมพงษ์เป็นนายกเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องได้ลำดับหนึ่งแน่พี่น้องประชาชนก็ต้องไว้วางใจนะครับแต่ในคนเป็นผู้นำประเทศอะไรก็ไม่รู้ให้คนที่ตอบคำถามเพียงว่าผู้อภิปรายอภิปรายมาเนี่ยไม่เป็นความจริงครับจบครับเออคะแนนมากกว่าอีก <laughs> เป็นเรื่องตลกนะครับฝากท่านนายกนะหัดมีสปิริตซะบ้างนะอย่างเรามัวเมากับอำนาจเลยเป็นมาแล้วเจ็ดปีนะพี่น้องประชาชนไม่ได้มีความอยู่กินดีขึ้นเลยนะเขาอยากจะไล่คุณเต็มทีแล้วแต่เขาก็เขาไม่ใช่เผด็จการเขายังรักประชาธิปไตยเขาก็มีพวกเราเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเราก็แสดงออกเราก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะครับถึงแม้คะแนนจะเป็นอย่างนี้ก็ผมบอกไว้ไงว่ามันเป็นเพียงพิธีกรรมเพราะฉะนั้นไอ้จากพิธีกรรมเหล่านี้ก็สะท้อนกลับไปที่ตัวคุณไม่ได้คะแนนสูงสุดนะไปพิจารณาตัวเองได้แล้วไปนะครับกลับไปบ้านพิจารณาตัวเองได้ขอบคุณครับ ครับ